สบายดีพี่น้องครับ โอ้ ฝนกะ เพื่อ ฮะ เอารถนี่บอกมาคนเขา อ๋อ เอาหกล้อมาคนเขาเลยตัวนี้ เบื้องฝนครับ เมื่อกี้ก็ตกมาปะเปะปะเปะ เอาตกบ่เลือกเว้นเลือกย่ำตกลงมา รถคนเขา เฮ้บิ๊กทิฟฟี่พร้อม KS หัวใจ195หรือเปล่านี่ รถบ้านกวดบ่ ผู้ใดเขามา โอ้หน้าเข้ามา อ่ะ มาเอ้ย ลองน้ำครับ ฝนก็ตกพอฝนตกได้เมื่อคืนครับ ครับขายบุญเลยเด้อ ขายบุญเลย ขายไปให้บุญเลยเออ โอ้ รถเดิมๆครับ ต้องเฝ้าครับคุณนะ คุณรับเหมาเข้ามาแล้ว ถามไปเลย เฮ้ยจอดทำไม ถามไปเลย คุณละให้เลยครับ เอา แบบไหน แบบไหน นั่นเพิ่นบอกเลย ครับ คุณ ฮะ ไหนตรงไหน ตรงนี้ข้ามไม่ได้บ่นี่เนี่ยตรงรูเนี่ย
เต็มแล้ว
ฮะ
เต็มแล้ว
อ๋อไม่ติดเต็มแล้ว
เทเขาเลยนี่
อ๋อติเทเขา หาหมองเทเขามันไป โอ้ รถหกล้อมันลงมาได้บ่นี่
ดินไม่แล้ว
เพราะว่าดินไหม จะต่ำมาแล้ว แม่งฝนหน่อยไหมอีกเหรอ โอ้นายจะน้อยเนาะ เมื่อคืนก็ฝนตกครับนอนอยู่เถียงหน่อยๆพี่น้องเกี่ยวเขาฮอด3 ทุ่มฝนตกค่ำเกี่ยวจนแล้วครับ นอนอยู่เถียงอันเถียงบ่มีพื้นมีแต่อันเถียงสูงเพียงหัวนี่นอนอยู่2-3คนพากันนั่งกินข้าว คนกับเปียกเจออยู่โฮ้ย คือบ่หกล้อลงมาบ่ได้บ่นี่ ฮะ ให้เราลงมารถมันขึ้นไว้อยู่ดอก เครื่องเฮาบ้านนี่ดอก เดี๋ยวนะครับขามไปให้บุญเลยเด้อ เทเขาแล้วขามไปบุญเลย เบิ่งเทวดามาอีกแล้วเจ้าแล้วท่านบ่ได้เบิดธงเลยเด้อนี่ พูดแล้วป้ายางหมดแล้ว เป้าหมายเฮาอยู่ป้ายางหมดเด้ เอาให้แล้วเด้อมื้อนี้
แล้วแต่คนก็ตัวว่าแค่กระท่อมน้อย
ใส่กระท่อมใส่
เพิ่งมาอย่างนี้
เพราะนั่นนะ
มันก็เงี้ย
โอ้
ขึ้นไปนี่
แม่นบ่ล่ะนะครับ บ่ได้นอนได้เจ้ามื้อนี้เอาแล้วได้เจ้า โอ้ยพี่น้อง เบิดทงอยู่แล้วมั้ง หมดดีแล้วครับขึ้นฮอดป้ายางพุ่นน่ะ ตอนพุ่นเกี่ยวเฮาบ่เกี่ยวบ่ได้ครับงานเฮาเร่งแล้วตอนนี้ งานก็ถ่าอยู่ฝนก็ตก โอ้กูต้องทำได้จักรอบนี่3รอบเต็มอุ้มแล้ว นี่เราว่าให้หนึ่งหอดพูน
ไปอีกบ่ฮอดเครื่องทางมา
เทเลยคันมันใกล้เต็มแล้วเทเลย ให้มันเทเขาใส่หกล้อครับพูนละเลยต้นไม้แห่งๆกี่ดีพุ่นละไป ไอ้จะมาตกอีหยังย่ามคนบ่อยากได้น้อยเนาะโอ้ยอ่านผู้ตากเขาเด้อบัดนี้แล่นอีลุกอีหลุนละเจ้า เมื่อคืนครับ เกี่ยว แล้วจากทุ่ง20ไร่บุญขามมาเกี่ยวอยู่นี่อีก5-6ไร่ย่ำคืนครับ แล้วอยู่พุ่นกับคำเทื่อสิย้ายรถมาลงอีกเมื่อคืนฮอด 3-4 ทุ่ม ช่วงนี้ งานกำลังเริ่มเข้ามากะ หลายพอสมควรครับเนาะแนวว่าเขามันสุกพร้อมกันครับ งานก็กำลังหลายครับเพราะว่าเขากำลังสุก เฮาก็ต้องฟ้าวแล้วครับเพราะว่าเวลามันจำกัดครับเฮาเสือซ่าบ่ได้เด้พี่น้องซ่าก็ เขามันสุกเฮาเกี่ยวบ่ทันมันก็เบิดเด้ เฮาเกี่ยวบ่ทันมันก็เบิดเมื่อคืนก็ฝนตกก็เกี่ยวทั้งฝนเจ้าของนาสั่งลุยลุยอย่างเดียวครับ เอาไว้แล้วแล้วก็ย้ายมาฮอดหม่องอยู่หม่องเซาก็ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนั่นมั้ง โอ้ยยากครับพี่น้อง ฝนมันตกมันย่ำเกี่ยวเขาเนาะ มุนอาญะแล้วเขาเจ้า มุนปันมากระเต้าแล้ว มองอาบน้ำก็โตนน้ำสาเลยเมื่อคืนได้หนูมา2 ตัวย่างแม่งอยู่เถียงหน้าแล้วเมื่อคืนนี่ สุดจัดเลย เอาใส่คอกเอารถดำก็กำลังมา โอเค เดี๋ยวเพิ่นเสียบนี่จะเข้าครับ ช่วงนี้งานมันเร่งจักหน่อยเราก็ต้องฟ้าวแล้วครับเพราะว่า มันบ่แน่นอนครับจักมันสิตกมายามใด แน่ว่าฟ้าว่าฝนเนาะ ช่วงพายุเข้าจั่งซี้ โอ้ มื้อเช้าก็นำแต่เช้าเลยครับทุ่งพุ่น20กว่าไร่ แปน20กว่าไร่ แปนแล้วครับ ทุ่งนี้ก็ น่าสิแล้วก่อนค่ำนะครับ เฮ้ยบ่แล้วนี่หว่า <coughs> ตรงนี้ปึ๊บ กะว่าจากนี้ไปฮอด เลยกระท่อมหลังนี้ไปครับ บ่ฮู้ว่ามันสิแล้วบ่กะว่าคืนนี้สิเมี้ยนเลยครับ รถเรามันน้อยครับได้ส่ำใดก็ต้องเอาส่ำนั้นแหละ ช่วงนี้ก็ ถามว่าได้หลายบ่ก็ สองคันเนาะครับเนาะรถเรามันน้อยก็ตามสภาพครับมื้อละ40-50ไร่ครับประมาณนี้ครับ มื้อได้มื้อบ่ล่ะพี่น้อง มื้อได้แน่ก็ ได้มื้อบ่ได้ก็30-40ไร่ก็ประมาณนี้แหละครับ มัน เราก็อยากได้หลายอยู่แหละแต่ว่าเราเฮ็ดจั่งใดเนาะ เราอยากได้หลายแต่มันบ่ได้เฮ็ดจั่งใด <laughs> ผู้ใดสิอยากได้น้อย พยายามอยู่ครับเร่งเต็มที่ครับแต่ว่ามันต้องย้ายรถในช่วงนี้ แต่ว่า งานก็กำลังเริ่มเข้ามาเราก็เฮ็ดจั่งใด ฟ้าวอยู่นั่นแหล้ว น้ำฟ้าน้ำฝนนี่ติเป็นจั่งใดพี่น้อง ก็ภาวนาแค่ว่า รถนะครับ อย่าเพิ่งมีปัญหาอย่าให้มีปัญหาอิหยังเลย ให้มันคล่องๆแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยพี่น้อง ขอให้คล่องๆมันๆแบบนี้ตลอดทั้งปีเอาหมอนั่นแล่นนำก้นรถแล้วบัดนี้เอา อันนี้เทเขาแล้ว ขอให้คล่องๆแบบนี้ตลอดทั้งปีครับ ครับครับ ใกล้เต็มยัง จะต่ำ นี่แหละครับ รถห้างเฮา <laughs> ของแท้ครับ จวดคือเก่าพี่น้อง ไปอีกรอบนึงครับ เพราะว่าเพิ่งย้ายมาจากพุ่นครับ คันนี้มาเปิดก่อน คันนี้เก็บงานอยู่ทางทงทางพุ่น ไป ต้องทำเวลาให้ดีที่สุดครับ <laughs> ฝนตกมายามไหนเฮาก็โหแต่ตกมานี่เกมเลยเด้อพี่น้อง ผู้รับเหมาเฮามานี่จบเกมเลยครับ อวสานเลยเหรอนี่ ดีแต่ปีนี้ข้าวบ่ค่อยล่มครับ
ของพึ่ง 10 ไร่ รักก็ได้ ค่อย ขึ้นไปได้ก็ได้
สองบิ่งนี่บ่
ครับ
สองบิ่งนี่ 10 ไร่ เสร็จนี่แล้วขึ้นไปข้างนู้นบ่ตา เสร็จนี่แล้วเกี่ยวเจ้านู้นข้างบนต่อบ่ ครับ ไปบางเจ้าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อเช้า คันแทก็ไม่ขุด โอ้ย ข้อยเลยเหลือใจ แฮ่งแต่ฟ้าวๆ คันแทก็บ่ขุด มาย่ำมาเว้ารถเฮานี่ บ่ยาก บ่ยาก กลนคราวเดียว กลนคราวเดียว มาฮอดยามเช้า มีแต่สิถ่ารถไปฮอดจั่งสิกลน โอ้ย ข้อยละนาย ข้อยละแบบบอกจกย่าง หม่องใดเพิ่นบ่ขุด เฮาก็ต้องไปขุดครับ แต่บัดเห็นเฮาเฮ็ด เพิ่นก็ คือจั่งเห็นเฮาเฮ็ดกะ เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ด เฮาก็ฟ้าวเนาะ เฮาบ่เฮ็ดรถเฮาก็ไปบ่ได้ คือเฮาพยายามทำเวลาครับ เฮาบ่ขุด เพิ่นก็บ่ขุด เซ่อซ่าอยู่หั่นแหละ โอ้ย สิเกี่ยวก็น่าสิเตรียมไว้ให้เฮาเนาะครับ ฮู้ว่าสิเกี่ยวข้าวก็น่าสิมาเตรียมอิหยังไว้ให้จั่งซี้นะ บ่เฮ็ดบ่หยัง อยู่ซื่อๆ อยู่ ยามเช้ามาก็จั่งโงยงายโงยงายมา บัดยามมาหารถเฮายามมื้อแลง โอ้ บ่ยาก บ่ยาก มันบ่ยากอยู่แล้ว บัดถืกเหล้าเข้าไป บัดยามเช้าเข้ามานี่ เฮ้ย มีแต่อ้ายสั่นส่ำควายนี่ นั่งอยู่แต่เทิงรถ บักจกก็บ่อยากจับ เบิ่งกระแทเพิ่นแต่ละคันนี่ ส่ำคู่สานี่ ก้นแต่ละปองจนว่ายางตายออกแล้ว เฮาบ่ขุดมันก็บ่ได้ครับ ถ้าเฮาบ่ขุดมันก็บ่ได้งานเฮา เฮาบอกเพิ่นก็ไปขุดได้ปองหนึ่งเพิ่นก็เซา อู้ จักสิว่าจั่งใด จักสิร้องเพลงหยัง เฮ็ดจั่งใดงานเฮามันก็เป็นงานบริการครับ ถืกหม่องดีเขาเจ้าก็เนอะเข้าไว้ ก้นกันแท้ไว้ให้เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งหม่องเขาเจ้าก็ดีดีละ เนี่ย เขาออกจากกระแทให้พร้อม ขุดกระแทเรียบร้อย ลางหม่องนี่บ่ไปฮอด ตอก็บ่ทันปัก กระแทก็บ่ทันขุด เอาเข้าไป นี่ฝนมาอีกแล้วครับ ตกตกหยุดหยุด ตอนนี้ปล่อยๆ มาอีกแล้ว โอ้โห คุณทองคำไปแล้วครับ เดี๋ยวสิข้ามไปไกลเกี่ยวไฮ่พุ่น สองไฮ่นี่ 10 ไร่ครับ แล้วสองไฮ่นี่ก็ขึ้นต่อไปพุ่น ต่อไปพุ่นกันนะ สิต่อไปพุ่นแหละ อู้ นอนท่งขาวๆ พุ่น ติดปลายยางครับ อ่ะ โอเคครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมู่เฮานำเด้อครับเด้อ ทีมงานรถน้อยๆ นี่ฝนมาละ ตกอีหลีเด้อพี่น้อง มันตกอีหลีเด้อนี่ <laughs> ตกมาแล้วมันเปียกเลยเด้นี่ แนมเห็นเม็ดฝนบ่ แนมเห็นบ่ สังเกตดีๆ ครับ มาแล้ว มันตกอย่างยามนี่ดอก มื้อนี้ <coughs> ขออภัยครับ มื้อนี้ถ้าฝนบ่ตกนะครับ เฮาว่าสิซัดสอดแจ้งนะมื้อนี้ <laughs> คนขับบอกจัดไปว่าซั่นเนาะ ไหวก็ลุยครับ บ่ไหวก็พักผ่อน มื้อหลังจั่งค่อยเอาใหม่ เจ้าของนาบอกว่าเกี่ยว เฮาเกี่ยวลูกเดียวเด้เฮา เมื่อคืนเพิ่นสั่งให้เกี่ยวต่อนะครับ ฝนตกใบเปียกเอ้ยเจอเลยล่ะเมื่อคืนนี้ คนก็เปียก รถก็เปียก ข้าวก็เปียก เพิ่นให้เกี่ยว โอ้ ผมบ่เกี่ยวครับ ถ้าเฮ็ดแล้วเสียผมบ่เฮ็ดครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้หากินปีเดียว เห็นใจเขาใจเฮาครับ ผมก็เฮ็ดนาคือกันเนาะ เข้าใจอยู่ครับว่าอยากเกี่ยว ผมก็อยากเกี่ยว ผมก็อยากรับจ้างคือกัน เจ้าของนาก็อยากแล้ว แต่ว่ามันบ่ได้เข้านี่ติ เขาเว้านำก้นเด้ครับ ถ้ามันเฮ็ดแล้วเขาเจ้าได้ถามหาเอิ้นใช้อีก มันดีนะครับ ถ้าเฮ็ดแล้วแล้วเขาเจ้าได้เว้าพื้นนำก้นนี่ อู้ หนักหนาพี่น้อง กะบ่เอาครับแบบนั้น อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเจ้าตั้มอีกจักหน่อยครับ ก่อนสิอำลาพาจากกันไป ยากคักแล้วพี่น้อง จักหยังไปหยัง ตื่นเช้ามาตึงเช็ครถ ตึงไปเบิ่งหม่องเกี่ยวข้าวเด้ <laughs> โอ้ย หมุนปันหมากะเต่าคือว่าหั่นล่ะ ค่อยไปจั่งซี้แหล้วพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด รถน้อยเนาะ มันสิวือวือวือไป บึ้ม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  บกวะวะไป คือรถใหญ่มันก็บ่แม่นล่ะครับ เฮาก็ต้องตามสภาพเนาะ อ้าว ละว่า รถถือหม่องหยุดเลย ร่องน้ำครับหมู่นี้ หัวสักกิน ต้องค่อยไปครับ อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ